สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกราบน้ำใจนักธุรกิจขับรถช่วยเหลือแจกเงินคนยากจนในยามวิกฤตผู้ประกาศข่าวดังสรยุทธสุทัศนจินดาเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนว่ามีชายขับรถหรูมาแจกเงินช่วยเหลือชาวบ้านขณะผู้สื่อข่าวช่องสามได้ทำข่าวปิดแคมป์คนงานแล้วไปเจอภาพโดยบังเอิญบริเวณสี่แยกพระรามเก้าด้านไบรท์กล่าวว่ามีการแจกเงินสดคนละสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทโดยมีทั้งเด็กผู้สูงอายุวิ่งกรูไปหาที่รถพอไฟเขียวจะไปดักรอหน้ารถบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดรอผู้สื่อข่าวจึงได้ขับรถตามไปดูพบว่าแจกเงินให้ชาวบ้านโดยชาวบ้านบอกแจกมาหลายปีไม่ใช่แจกเฉพาะช่วงโควิดระบาดชาวบ้านจึงจำรถหรูคันดังกล่าวได้เวลารถมาจึงวิ่งไปรอกันถามว่ารู้จักไหมว่าเขาเป็นใครชาวบ้านบอกเขาชื่อว่าคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองเป็นนักธุรกิจชาวไทยเชื้อสายจีนด้านสรยุทธ์ก็ได้บอกว่าเป็นเจ้าของคำในตำนานไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใช่คุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองจริงหรือเปล่าพร้อมทั้งให้ทีมงานโทรสอบถามว่าใช่นายสวัสดิ์หอรุ่งเรืองจริงหรือไม่พร้อมแซวว่าจะได้ไปถามเส้นทางว่าวันนี้จะไปแถวไหนขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ